จันโด โอ้โหน่ารักเลยเนี่ยดึงเลยเนี่ยดึงเลยดึงดึงดึงใบบัวดึงโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห ใช่ใช่โอ้ โอ้ โอ้ชนชนชนนี่ชนเลยชนเลยชนเลยโอ้โหชนช้างเลยโอ้โห เฮ้ยนี่ชื่ออะไรใบบัวเลยโอ้น่ารักจริงๆเลยโอ้พันเลยเนี่ยจับพันเลยเนี่ย โอ้พันเลยเนี่ยพันเลยใบบัวโอ้ ออกไม่ได้แล้วใบบัวโอ้ โอ้โอ้ ชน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 โอ้ โอ้จับหางใบบัวดีกว่าเนี่ยโอ้โหดูดิน่ารักจังเลยเนี่ยดูดิ อุ้ยกะเพราสวยมากเนี่ยโอ้โห อ้าวอ้าว อ้าว